เฮาก็เว้ากันอยู่ เอานั่นบักอันนั้นแนวพอมันดู เราบ่กินยาบ่สูบเฮ็ดแต่เวียกบ่เช้า แนวพอมันคือ เอาซะอีหลาแหล่กระช่างมันแหล่มีคุณภาพ แนวมันดี ก็ค่อยมากบักอันนี้เด้แนวพอมันสูบซ่าเลยนะ แนวพอมันเมาเหล้า แนวมันบ่ดีลูก รอกระช่างมันรอบ่มีคุณภาพ ขี่ข้วยในใช้ผักก็งามแล้วลูก ขี่คนแห่งงาม แต่หันขี่ข้านบ่งามเด้อ เขาก็เว้ากันตัวกันยังว่าแนว แม่แม่ผมผมผมบางทีเราอะไรแม่บางรำบอก ใส่เรา
นั่นแล้วก็เล่าว่า
โอ้ลูกอีตึง มึงอยาเด้ สามผัวบ่ได้อีห่อ เบิ่งดิ ก็ผมมากันได้แม่มากูก็บ่ให้เอาแนวมันเคี้ยว หรือบ่แม่น เอ้า พวกผู้เจ้าบ่เลือกแนวจะบ่ บ่แล้วผมบ่ได้เลือกแล้วท่านสักคำผมบ่มีหางเอาเลย นั่นเห็นบ่ล่ะ ก็จะว่ามันก็มีแนวตัว แนวดูแนวมันแนวมีศีลมีธรรมแนวบ่เอาเปรียบไผก็อยากได้ นั่นคือเครื่องหมายของคนดี บัดนี้เครื่องหมายคนดีบัดนี้ เอาบักอันนี้ล่ะมันดูกูมากมันเบิ่งที่รอก็บ่รอมึงเบิ่งให้บักพริกมันติล่ะ มึงเบิ่งต้นกล้วยมันติล่ะปลูกพิตันดดี มึงเบิ่งที่ละผุนข้าก็ได้กินมึงเบิ่งที่ละให้หน้ามันเบิ่งที่ละมันปลูกไร่ได้เข้าบ้านมันแต่ละมือจักลอยละมึงวาสนามันน่ะล่ะได้เห็นขาอ่อนมันนั่น ไผก็ว่าแนวนี้แหละไผก็อยากได้แนวดี บัดนี้แนวดีก็สิเบิ่งยากจังไหนถ้ามันดีก็พอก็แม่มันนั่นล่ะแนวดีก็พอก็แม่มันเว้าก็บ่ฟังบักลาอย่ากินหลายเหล้า เขาเฮ็ดไม่กินตัวเนาะ มึงบ่ฮักอนาคตอนาง้อมึงบ่ อนาคตก็เรื่องอนาคตบนตัว ตอนนี้กำลังกินยาสิจมหลายมันเบิดอารมณ์ โอ้ยจะเป็นกูเบื่อลูกกูเด้ เบื่อก็ซอยบ่ได้ไผบอกสั่งมา บ่บักลาบักลาบักลาจะเสียงแวบักลาเศร้าเศร้าเศร้ากินเหล้า พ่อก็อีกคนแล้ว อยากให้เศร้าก็ไปบอกโรงงานบุญที่ให้เขาเศร้าผลิต กินเลยเซียวไม่เกี่ยวกับโรคฟัดผุ โอ้ยจะเป็นกูเบื่อกูนายลูกซอยบ่ได้ บ้านนั้นพ่อพุทธคนน่ะเพิ่นให้ลูกเพิ่นเด้เบิ่งไปยังอยากกินเหล้าเพิ่นให้ลูกเพิ่นย่ำเมา มึงไปยังอยากกินเหล้าอีพ่อยังกินน่ะเด้กูพ่อมึงเด้ค่อยกับลูกเจ้าเด้เว้าเราเถียงบ่ได้เถียงสิแจ้งให้ฟังบ่ลบเลยครับเว้านะเถียงสอดสอ คือรุนแรงแท้ นี่ถ้าบ่แม่นพ่อละสวนเลยเด้ บ้านได้ยังไงแต่ลูกดีพ่อละเซ่พ่อเสา ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนหันยังให้แต่ลูกดี หันพ่อละเมาแท้ๆสมนาบ่แน่ถมมึงจะเถาบุญวัดกันมองใดหูจักบ่บ่นี่วัดกันบ่เถาเฮ้ยพ่อใหญ่